สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาดูน
โดยท่านสำเร็จหนอแก้ว
ดำเนินโครงการ
ที่ให้เกียรติ
ขจัดความยากจน
เป็นประธานเปิดกิจกรรม
และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
ทำบุญตักบาตรเพื่อช่วยเหลือ
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เนื่องด้วยรัฐบาลได้
กิจกรรมทำบุญตักบาตร
จัดทำยุทธศาสตร์และนโยบายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจน
ขจัดความยากจนของคน
เป้าหมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และภาคีการพัฒนา ทุกภาคส่วน ซึ่งประกอบด้วย ภาครัฐ ภาคประชาชน องค์กรเอกชน และภาคศาสนา เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาความยากจนกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ให้มีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาคุณภาพ เรียนเชิญท่านสำริดหน่อแก้ว นายอำเภอนาดูน ได้ พบปะ พี่น้องนะคะ ชาวตำบล หนองไผ่และตำบลอื่นที่มาร่วมกลุ่มองค์กรสตรีด้วย
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผมตอนเป็นเด็กเคยเห็น คุณตาคุณยายก็ไปใส่บาตรลักษณะอย่างนี้ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้คนเรือนหรือญาติพี่น้องที่เขาฐานะไม่ค่อยดี เรามาย้อนยุคกันนั้นกัน และย้อนไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ท่านได้ให้ แนวคิดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนี่เราแปลหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการแบ่งปัน คำนี้สำคัญที่สุดและคำคำนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นตรงกับบริบทของคนไทยมากที่สุด
วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพราะคนไทยเรามี
ณวัดโพธาราม
มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มี
บ้านหนองบัวคู หมู่ที่สี่
น้ำจิตน้ำใจมีมิตรภาพไมตรีที่ดีกับเราโดยเฉพาะ
ตำบลหนองไผ่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
คนสังคมอีสาน ที่เรา
นายสัมฤทธิ์หน่อแก้ว
นับถือกันเหมือนญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดี
นายอำเภอนาดูน เป็นประธานเปิดโครงการขจัดความยากจน
จุดเริ่มต้นที่ดีของอำเภอนาดูนของเราที่เราได้ทำบุญตักบาตรที่อำเภอแบบบูรณาการ
และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
เราเข้าใจว่าก็จะทำไปทุกๆตำบลนะครับ
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ทุกๆตำบลเพื่อ
กิจกรรมทำบุญตักบาตร
เพื่อให้ คนเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นได้หายจน
เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจน เป้าหมายปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้หายจนอย่างน้อยก็สามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน
กิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจน อำเภอนาดูน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาดูน นำโดย นางสาวสุปรียา พรหมจันทร์ พัฒนาการอำเภอนาดูน พร้อมบุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาดูน ร่วมกับองค์กรสตรี และชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอนาดูน จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำสิ่งของและปัจจัยที่ได้จากการทำบุญตักบาตร มอบแก่ครัวเรือนยากจน เป้าหมาย อีกทั้งได้รับความเมตตาจากพระมหาอุทัย ฐานะจาโร เจ้าอาวาสวัดโพธาราม บ้านหนองบัวคู หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม
ร่วมรับประทานอาหารเสร็จในช่วงบ่ายนะครับเราก็จะ
ในการสนับสนุน การดำเนินกิจกรรม
เดินทางไปมอบชุดยังชีพให้แก่ครัวเรือนยากจนนะครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการกลไกการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน
ว่า
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สตรีเฮากับเอ่อมื้อนี้อากาศร้อนจังได๋ก็สวยไว้ก่อนเนาะเออจังไดก็บ่ต้องมาร้อนหรอกนะ วันนี้ให้สวยไว้ก่อน ใส่ชุดไหมผ้าไทยมามีแต่ผู้งามๆเนาะ เชิญนะครับสตรีทุกท่านนะครับสตรี อันนี้ตำบลดงย่างเนี่ย อ่าตรงตรง
ครัวเรือนยากจนเป้าหมายที่ได้รับการช่วยเหลือ จำนวน สิบ รายในอำเภอนาดูน ประกอบด้วย นายเพ็ญศรี โสภักดี บ้านหนองบัวคู หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองไผ่ นายสุดใจ พิมพ์ชาติ
พอจำได้อยู่เนาะ
บ้านโนนเห็ดไค หมู่ที่
นี่เป็น
สาม
พัฒนาชุมชน
ตำบลหนองไผ่ นางสุนทร ปะภูชะกัง บ้านโนนเห็ดไค หมู่ที่ สาม ตำบลหนองไผ่ นายณรงค์ เอ้นเคน บ้านหัวฝาย หมู่ที่ สอง ตำบลดงยาง นายสมัย มิกวัด บ้านเมืองหงส์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลดงยาง นางบัวลอง ชุ่มเย็น บ้านโกธา หมู่ที่ สอง ตำบลพระธาตุ นางสอน แสงบุตร บ้านปอพาน หมู่ที่ หก ตำบลพระธาตุ นางสุกัญญา ปะกาโล บ้านหนองพอก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดงบัง นางหนูไก นิลหา บ้านดงบัง หมู่ที่ แปด ตำบลดงบัง